霸王龙和小雷龙的故事 ไทเรนโนเซารัสกับบรอนโตเซารัส 哼，大家都怕我，我是最厉害的霸王龙，哈哈哈哈。ฮึ่ม ทุกคนกลัวฉัน ฉันคือไทเรนโนเซารัสที่ทรงพลังที่สุด ฮ่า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  草丛里，一只小雷龙正坐在自己的蛋壳上。บอนโตซอรัสตัวเล็กๆบนกอหญ้า นั่งอยู่บนเปลือกไข่ 小雷龙说：“你长得好丑。”小雷龙继续说：“一定没有人跟你玩吧。”บรอนโตซอรัสกล่าวว่า คุณดูน่าเกลียดมาก เขากล่าวต่อ ต้องไม่มีใครเล่นกับคุณแน่เลย 是，没有人跟他玩。霸王龙糊涂地点点头。ไม่มีใครเล่นกับฉัน ใช่ ใช่ ไทเรนโนซอรัสพยักหน้าอย่างเห็นด้วย 小雷龙说：“那我收留你吧，我要到外面的世界去走一走，你要不要一起来？”บอนโตซอรัสกล่าวว่า งั้นฉันจะพาคุณไปด้วย ฉันอยากไปเดินเล่นข้างนอก คุณอยากจะไปกับฉันไหม 于是小雷龙身后竖起霸王龙巨大的身影，他们一起向外面走去。ดังนั้นร่างใหญ่ของไทเรนโนซอรัส จึงยืนขึ้นด้านหลังของบรอนโตซอรัส 我们还要多交朋友哦，大家一起玩，一定很快乐。เราต้องหาเพื่อนเพิ่ม มันต้องสนุกมากเลยสำหรับทุกคน ที่จะเล่นด้วยกัน ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ